อย่าเสียเหลี่ยมดิ
โอ้โห
สน
ทำไมวะ
ลุกเว้ย
กูไม่ลุก
บอกให้ลุกไง
กูไม่ลุก
สนลุกเว้ย
มึงอยากลุกมึงก็ลุกของมึงเองสิวะ
อ่ะ ดูพูดจาสิเนี่ย ลุกขึ้นมาคุยกัน
ไม่ลุก โอ้ย พ่อนะพ่อไม่ช่วยกูเลย โอ้ย
ลุกขึ้นมาคุยกับฉันดี
โอ้ย เฮ้ย ไอ้หนัก ทำไมมึงจะทำไมกู
ๆทำไมอ่ะ นี่ คุยกันดีๆ คำก็ไอ้สองคำก็ไอ้
ทำไม
ดูป้ายด้วยศรรามน้ำเพชร นะ
ก็เออสิ
เขาดูกันทั่วบ้านทั่วเมือง ดูกันแทบทุกวัย มาพูดจาเนี่ยมาพูดไอ้พูดอีแบบนี้มันไม่ดีเข้าใจไหมมันหยาบคาย
โอ้โห ทำไมฮะ
ลิเกเนี่ยราคาก็มีราคาเข้าใจไหมเออมามึงมาพาโวยแบบนี้มันไม่ได้
ลิเกมก็ต้องให้สมบทบาท
พูด พูดเพราะๆพูดเพราะ
ทำไมกูไม่พูด
ๆไหนเรียกนี่สิ พี่หนัก
ไอ้หนัก
ลองพูดลองพูดพี่หนัก
ไอ้หนัก
พี่หนัก
ไอ้หนัก
บอกพี่หนัก
โอ้โห โห
บอกให้เรียกพี่หนักนะ
มึงมึงตบกูเป็นลูกเลี้ยงเลยนะฮะกูไม่เรียกมึงจะทำไมฮะไอ้หนัก
พี่หนัก
ไอ้หนัก
พี่หนัก
ไอ้หนักพี่พี่พี่หนักจ๋า พี่ละจ๋าพี่แล้ว
เออ ก็พูดได้นี่ เออพูดหวานๆแบบนี้ไม่ดียังไง คนก็ชอบกันด้วย
กูไม่ชอบ
เนี่ยแม่สน ฉันถามหน่อย ว่าเธอ จะทำอะไร ที่เธอคุยกับพ่อของเธอ
อ๋อทำไม เมื่อกี้มึงได้ยินไม่ชัดยังไงก็อีจำเนียนน่ะมันมาเป็นเมียน้อยผัวกู กูก็เลยจะให้ลูกน้องพ่อกูไปปล้นบ้านอีคุณหญิงจันทร์ แล้วก็จับไปข่มขืนยังไงล่ะ
โธ่
ฮะ
นี่แม่สนเธอพูดเนี่ยเธอไม่นึกถึงตัวเธอเองบ้างเลยนะ เธอ เป็นผู้หญิง นะเธอไม่กลัวเวรกรรมบ้างเหรอเธอจะให้ลูกน้องเธอไปลงแขกจะเมียน้องสาวฉัน
ก็ใช่สิวะทำไมทำไมกูจะลงแขกน้องมึงไม่ได้ก็น้องมึงเนี่ยเสือกหาผัวไม่ได้จะมาเป็นเมียน้อยผัวกูฮะ
<laughs> เธอรู้ไหม ไม่ทันลูกน้องเธอไปลงแขกน้องสาวฉัน เธอนั่นแหละ จะโดนเองซะก่อน
จะโดนอะไรฮะมึงพูดดีๆนะไอ้หนักมึงจะโดนอะไร
ทำไม ไม่เคยเจอเหรอ อย่างเธอเนี่ยต้องเจอนี่
ทำไม
จูบแบบจูบยกล้ออะ
โอ้โห จูบยกล้อ ถ้ามึงจูบกูก็จะตบอะมีอะไรไหมฮะแหมแหมทำเป็นปากดีมึงทำเป็นแล้วไง ฮะ ทำเป็นแล้วไงโธ่
เดี๋ยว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 
อะไร
แป๊บนึงนะหัวหน้า มึงออกมาใหม่
เอ้ากูเป็นผัวคุณสน
ที่ผายฉากนี้เขาอยู่กันสองคน
เนี่ยมึงก็ออกมาเถอะชิบหายเดี๋ยวก็ต้องเล่นด้วยกันอยู่ดีมึงจะเดินทำไมหลายรอบฮะเสียเวลาเปล่าด้วย ออกไปยืนตรงนี้แหละ
โถ ทำ
เขาพูดว่าอะไรนะ ถามว่าทำเป็นแล้วหรือยังเหรอ
เออ
ไม่ต้องห่วงละเบลมันส่งคลิปให้ดูแล้ว
โห
อืม ไอ้ที่กูส่งให้ดูน่ะผัวเขาทำทั้งนั้นเนี่ย
เออ เอาเหรอวะ
แวะมาบ้านผัวกูอีกแล้วนะ แหมทำเป็นปากดีทำเป็นเก่งถุยไอ้ไก่อ่อน
<laughs> ดูถูกเหรอ เคยเจอไหม ไก่เดือยอ่ะ
อุ้ย
ฮะตีแต่ละทีนี่ ตีปุ๊บนี่เย็บไม่ทันเลยนะเว้ย
โอ้โห แหม ไก่เดือยแหมเปรียบเทียบไปไก่เดือยเฮ้ย เดี๋ยวเจออีสนเข้าไป เดือยมึงจะทู่กูจะบอกให้
โอ้
<laughs>
เดี๋ยวใช่เปล่ามึงพูดถูกเปล่า
เออไม่คดก็ทู่เลยแหละเหมือนกัน
เออแม่มึงบอกเลยคดมึงบอกทู่ เวลามึงเล่นลิเกเนี่ยมึงอย่านึกถึงที่บ้านที่สน
สันดาน
เอานี่ในเรื่องนี่เออของมึงจะทู่ก็ทู่ไปไอ้นี่โคตร เออ
โอ้โหนี่อย่างไอ้หนักอ่ะ กูว่าไม่คดกระทู้สักอย่างเลย
เอ้ย เคยเห็นหรือไงฮะทำปากดีนะ
เออทำไมอวดดี
ไอ้นัก แม่งว่าเราเว้ย
<laughs>
ไม่พักนี้กูเดินขัดขัดว่ะ
มึงก็ทำให้ดีๆหน่อยดิวะ
ไม่รู้เป็นไรช่วงนี้
เออข่มขวัญเขาอยู่เนี่ย
เออช่วงนี้ไม่ยายรักกูจัง
แน่หรือเปล่า
อย่างเธอน่ะไม่ค่อยสน
ทำไม
อย่างเธอเนี่ยต้องเจอฉันข่มขืนเข้าใจไหม
ไอ้ดักไอ้โรคจิต ไอ้หมอด่าคนมาช่วยสิ ทำอะไรเนี่ย
โทไม่สนแม่ตัวแสบ อย่างเธอต้องเจอแบบนอกระบบ
นี่
โดนแน่
ต้องจูบตบ
ไม่กลัวหรอกเว้ย
จูบตบ แล้วใช้ระบบบดบี้
อย่าทำมาซ่า เลยนะอีเซียว
ทำไม ปากดีเหลือเกิน
ปากมึงดีเหรอฮะ เอาให้เต็มเหนียวไอ้หนักเฮ้ยจะซักกี่ยกกูก็ชกไม่พักเฮ้ยจะซักกี่ยกแล้วกูก็จะชกไม่พักมาเลยไอ้หนักทางนี้
กูจะไม่พักยก กูจะชกยาว
นี่อ่ะอ่ะอ่ะ
เฮ้ยเก่งจริง มึงก็เข้า มาสิมา
ๆ
วันนี้กูอีสนลูกกำนันสอนไม่กลัวใครทั้งนั้นเลยเว้ยกูจะไม่มีผัวเป็นโจร มา
ทำไม
ทำไม
ไม่ไม่
โอ้
เฮ้ยอย่าเสียเหลี่ยมดิเฮ้ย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 
มา
อย่ายอมอย่ายอม
มากูนึกว่าจะแน่ มาสิมาสิมาสิ
ลิ้นมากเลยนะมึง
อ่ะ
ไประวังนะเว้ยมันเอาจริงเฮ้ยฮะ
มึงจะต่อยเสยด้วย โดนไปนี่จุกแน่
ระวัง เอาดิเอาเลย เฮ้ยเฮ้ย วันรำคาญเสียงไอ้นั่นจัง
นึกว่าจะแน่ เป็นไง ไหนใครพูดศรรามเถอะเอ้ยไม่แน่ ทำเป็นปากดีเป็นปากเก่งเจอฤทธิ์อีสนเข้าไป พ่อกูเคยเปิดค่ายมวยเก่า
นี่ไงเฮ้ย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  หายไปตั๊กแตนไปแล้ว อีสน
ไหวไหมคะคุณสอน
อีสนเช็ดน้ำลายหน่อย
แหม
น้ำลาย
กูถึงว่าเดี๋ยวนี้ไว้หนวดไว้เขา ร้ายนะศรรามร้ายนะศรราม ไอ้หนัก ทำอะไรกูเนี่ย
ทำไม
ดูมึงกับปากกับจมูกไปรวมกันแล้ว
จริงเหรอวะ
โอ้โหยังสดเหมือนเดิมนะ
เออ
ลิปมึงดี
กูเชื่อเพื่อนกู
มา
ฤทธิ์มากเลยเหรอ
กูจะสู้มึงยกเดียวพิพาท slow motion
อะไรกันซิบอะไรกัน เรียบร้อยครับ แล้วหนังหน้าท้องที่เขาตัดมาก็ปีอีกครั้ง เลยตัดสินใจพาไปปฐมพยาบาล เฮ้ย
ไป เดี๋ยวไป
เอา